นะคะ มาดูยามค่ำคืนนะคะ ตอน 5:30นะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มืดตื้อๆแล้วนะจ๊ะ <laughs> หน้านี้จะมืดไวมาก นะคะ หน้านี้จะมืดไวมากนะคะ ไว ไวมากแล้วก็หนาวมาก <coughs> นะคะ หนาวมากๆนะคะ เย็นมากๆนะคะ พี่น้องดูท้องฟ้ายามนี้นะจ๊ะ มีแต่เมฆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เมฆหมอกนะจ๊ะ <coughs> พี่น้องจ๋า หมุนไปรอบๆ ก็มีแต่เมฆแต่หมอกเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง ลมปลิวต้นไม้ไหวไหว <laughs> อะไรคะ เพราะว่ามันมีพายุเข้าทั้งอาทิตย์เลยนะจ๊ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ นะคะ นะคะ ก็สุกายก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ถ้าเดินต่อไปก็ไม่ไหวนะจะปวดท้องนะจะเดินกลับบ้านไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปทางถนนนี้นะจ๊ะ นะคะ ก็พวกเรานะคะสกายก็อยากให้ได้เห็นบรรยากาศนะจ๊ะว่าเอ้ย ประเทศเนเธอร์แลนด์ยามค่ำคืนเป็นอย่างไร แต่ไม่ใช่ทั้งประเทศหรอกจ้ะ มันเป็นแค่ถนนหนึ่งนะคะ คือเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันไม่ใช่ทั้งจังหวัดทั้งประเทศนะจ๊ะ เป็นแค่มุมมุมหนึ่งนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ เนี่ยอารมณ์ก็แรงลมก็แรงเห็นไหมจ๊ะเห็นใบไม้ไหมจ๊ะนี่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 ให้ดูนะจ๊ะ ลมแรงค่ะนะคะ <laughs> ขนาดใบไม้ไม่มีจะให้เห็นยังจะแรงเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ ใบไม้ก็ร่วงนะจ๊ะ ร่วงนะคะอันนี้ก็คือที่เรียกอะไรนะจ๊ะ ที่รอรถนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็มีที่นั่งอยู่หน่อยเดียวนะจ๊ะ นะคะ แล้วทีนี้ก็เป็นที่บอกว่า สวาเตอร์สตราทเราจะไปทางไหนนะจ๊ะนี่เขาก็จะบอกนี่ใช่ไหมจ๊ะ นี่ก็จะบอกว่าแผนที่นะคะ แผนที่นั่นเองนะจ๊ะ ว่าเราจะไปมุมไหนของเลลีสตัดนั่นเองนะจ๊ะ จะบอกเรานะจ๊ะนะคะ จะบอกเลยนะจ๊ะตัวหนังสือนี่อาจจะไม่เห็นโอ้โหเห็นไหมลมแรงมากเลยนะจ๊ะ เห็นไหมนี่นี่เห็นลมไหมจ๊ะนี่ ลมแรงนะจ๊ะ ลมแรงนะคะ สุกายก็ มาถ่ายให้ท่านดูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อยากมาถ่ายให้ท่านดูนั่นเองนะจ๊ะ ว่ายามค่ำคืนน่ะ เป็นอย่างไรนะคะ สวยงามไหมนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะจ๊ะ สวยงามมากมายอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยตอนนี้คนก็นะคะลมแรงๆนะจ๊ะพี่น้องดูลม เห็นไหมจ๊ะลมแรงมากแล้ว บ้าน <coughs> นะจ๊ะ เด็กก็มาเรียนพิเศษกันนะจ๊ะ มาแล้ว นะคะ ลมแรง ขนาดไม่มีใบไม้เลยนะจ๊ะ เมฆไหม ฝนกำลังจะตกเมฆ นะคะ นะคะ สุกายก็ เดินเข้าบ้านนะจ๊ะ เดินเมื่อกี้มาเดินชายคลองตอนนี้เดินถนนนะคะ ก็กลับบ้านเลยนะจ๊ะ กลับเข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ ให้ดูต้นไม้นะจ๊ะ นะคะ ค่อยๆเดินเข้าบ้านนะจ๊ะ เรียกใบไม้ตรงนี้สวยมากเลยตอนที่มันร่วงมันเป็นสีทองสวยๆ กายก็ มาถ่ายตอนนั่งรถนะจ๊ะ เดินไม่ได้เดินนะจ๊ะตอนนั้น นะคะ นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ สุกายก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเหมือนกัน <coughs> แต่เสียงก็เป็นหวัดนั่นแหละ ลมมันแรง เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ก็หมุนตลอดเลยนะคะ หมุนเพราะพายุมันเข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะ ก็ลองขึ้นดูนะจ๊ะได้ชั่วโมงกับ10 นาที นะจ๊ะ ลมแรงจริงๆด้วยเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ ใบไม้ปลิวปลิวสวัยเลยนะคะ <laughs> ใบไม้ปลิว นะคะ ใบไม้ต้นไม้ปลิวสวัยเลยนะจ๊ะ ขนาดไม่ค่อยจะมีใบก็ยังจะปลิวนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ก็คือธรรมชาตินั่นเองนะจ๊ะ นะคะ เข้ามาในซอยบ้านของเรานะจ๊ะ อ๋อแมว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 เฮ้ย แมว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 เข้าในรถแล้ว ดีนะแมวไม่ต้องจูงเหมือนหมานะ ถ้าจูงเหมือนหมาคงจะลำบากใช่ไหม ต้องจูงมันตลอดเพราะมันตัวเล็กเนาะ แต่หมาตัวเล็กก็มีนะ แต่เขาก็ต้องจูงกันนะ แต่แมวมันรู้ไง แมวน่าจะฉลาดกว่าหมาใช่ไหม เพราะมันรู้มันไม่โดนรถชนง่ายๆหรอกเนาะ แต่หมาน่ะ เขาก็ แต่ก็ไม่รู้มันทำไมเขาจูงแมวกัน ทำไมก็จูงแต่หมา <laughs> ลมแรงจริงด้วย กายจะปลิวลมแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ก็เดินมาตามถนนนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะจ๊ะ ปวดท้องอึ ต้องอึนะคะเนี่ย นะคะ ใบไม้ไม่มีใบแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะโกนมาแล้วนะจ๊ะ โกนมาแล้วนะจ๊ะ เขาเรียกว่าต้นไม้จำศีลนะจ๊ะ จำศีล3 เดือนนะคะ <laughs> ใบร่วงหล่นหมดเลย ถ้าคนเราจำศีลแบบนี้ก็ดีนะ พอหน้านี้ก็จำศีลกันไป นะคะ 3 เดือนจำศีล ขนขนร่วงหมด พอเลิกจำศีลแล้วก็ นะคะ มีขนมีผมขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ถ้าคนเราเป็นเหมือนกับต้นไม้ก็ดีเนาะ ไม่ตาย <laughs> แต่ตายนะคะ ถ้ามีพายุมาเนี่ย โค่นก็ รากเลยค่ะโค่นจะรากเลยนะจ๊ะ นั่นคือถึงอายุขัยแล้วไง นะคะ แต่คนอ่ะบางทีก็ยังไม่ถึงอายุขัยหรอก แต่ก็ตายแล้วใช่ไหม ที่เกิดมาไม่ทันไรก็ตายใช่ไหม หมดอายุขัยเร็วไปหน่อย จ้าพี่น้อง นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันไปนะเห็นไหม ลมแรงนี่เห็นไหม นะคะ มีพายุเข้าไง เราก็นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ เห็นไหมนี่ลมปลิว โอ้ย นะคะ ลมแรงนะคะ เข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวอะไรปลิวมาใส่หัว นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อยากได้ คลิปสวยๆงามๆ แต่ด้านอะไรปลิวมาใส่หัวนี่เขาน่าไม่น่าจะได้คลิปนะจ๊ะ จะได้เลือดนะจ๊ะ <laughs> ได้เลือดได้เลือกนะจ๊ะ นะคะทุกท่านเลยนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันนะจ๊ะ เฮงๆรวยๆกันเลยนะจ๊ะ นะคะ เป็นเศรษฐีหมื่นล้านกันเลยนะจ๊ะโอ้โหจะเปิดไฟสูงมากเลยจ้ะ เข้าตาดิฉันนะคะ นะคะ ก็ถึงบ้านดิฉันละค่ะ มาจบกันที่ตรงนี้นะคะ <laughs> สาธุนะคะ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะโอ้ย สาธุค่ะ สาธุค่ะ ทุกท่านจ้ะ